ทุกคนเคยเห็นคลิปที่เขาเอาเชือกเนี่ยมาพันอ่าพันขา
นะ
เจมส์เคยเห็นไหมเขาพันขาเสร็จแล้วแม่งเอามือออกมาแบบมาตบหัวมาอะไรได้
เคย อ๋อที่เขาลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยพี่อ๋อ
เออเออเออใช่มาลง TikTok
อ่าครับ
เอ่อวันเนี้ยเราจะเอาคลิปแบบเนี้ยมาเฉลย เจมส์อยากรู้ไหมว่าเขาทำยังไงเขาผูกยังไงแล้วทำไมมันถึงได้แบบมันแน่นมากอะ
นั่นน่ะสิพี่มันทำไงครับผมก็สงสัยอยู่
<laughs> มันแน่นมากเลยแต่แบบมึงเอามือออกมาได้ยังไงวะเพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยผมจะทดลองทำให้อ่าเจมส์ดูก่อนเลยอ่ะเจมส์นี่เอง
ใช่ครับ อ่าโอเคครับ
เจมส์ผูกพี่เลยอ่ะ
เอาแน่นแบบเต็มเหนียวเนี่ยพี่
อ่า
โอเค
อ่ะ
อ่าลองดูนะครับ
อ่ะเอาให้แน่นเลยนะให้แบบเอาไม่ออกเลยนะเอาแน่นเลยนะ
อ่าโอเคครับ
เอาให้แน่นเลย
ตรงนี้ปุ๊บ
โอ้ยเจ็บ ได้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 
เอาได้ดีแล้วพี่โอเคครับ
เออเออเออ ได้เจ็บเจ็บ
เอาปุ๊บอ่ะลองพูดอย่างเงี้ยแก้ง่ายหน่อยแต่แน่นแน่นอน
อืมอืมอ่ะอ่ะอ่ะ แน่นแน่นอน
แน่นโอเคครับ
อ่ะนี่ตรงนี้แน่นมาก
โอ้ย
โอ้ยเจมส์
แน่นเกินพี่
ฮะ
ชิบหายแล้วไง
ชิบหายแล้วกู โอ้โหเดี๋ยวเลย เดี๋ยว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 เองอย่าเพิ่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 งดิไอ้เหี้ย
ชิบหาย อ้าว
อย่าเพิ่งดิเออคุมเข้ามาคุมเข้ามา นี่ดึงเองดึงตรงเองดึงเองดึงผ้าขึ้นมาสูงดิ เองดึงผ้าขึ้นมา เออดึงขึ้นมาเยอะๆเออ
เดี๋ยวนะ
เองเดี๋ยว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 เองเองเองจะห่มเองจะห่มคอข้าเลยเหรอเออ ฮะเอง
บังกล้อง อ่าโอเค
อ่ะเองลองดึงออกเดี๋ยวเดี๋ยวเองเอาออกเองออกเองเอาออกเองเอาออก
เฮ้ย
อืมอย่าเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่เองคุมเองยังคุมเข้ามาไม่เยอะ
ชิบหายแล้วล่ะ
เนี่ยเองดึงเองดึงขึ้นมาเยอะๆเองดึงขึ้นมาเยอะๆดิเออดึงขึ้นมาเยอะๆเอาเอาออกเอาออกเดี๋ยวใหม่ใหม่ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเมื่อกี้พี่บุกแน่นเลยนะ
อย่าอย่าดึงกูแน่นกูเจ็บเออเดี๋ยวดิเองเองเองอย่าพึ่งดิ โอ้ยมันไม่ดีเนี่ยเอ้ยเองดึงออกดิเองดึงออกดิ
โอ้ย
ดึงออกดิดึงออกดิดึงออกดิโอ้เจ็บไอ้โน้ตเจ็บ มือกูเขียวแล้วเฮีย
โอ้ย รัดแรงมาก
เออคุ้มคุ้ม อุ้ยเดี๋ยวเอ้ย
อุ้ย
เอาออกออก กูเจ็บจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยกูอยู่กับที่เลยอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ยังผูกเลย
เออ
ไปเรื่อยเลยนะของจริงเลยเนี่ย
กูเจ็บไอ้นนท์
โอ้ย มันแน่นเกินไปป่ะพี่
เอ็งดูเอ็งดูมือกูเขียวเลย
โอ้ยฟีดี้ชิบหายแล้ว
เจ็บโอ้เขียววะ
ใช่
เจ็บเออเอ็งคุมดิเอ็งเอ็งเออคุมเข้ามาเนี่ยเออเดี๋ยวเอ็งดึงเอ็งดึงขึ้นมาสูงเอ็งเอาขึ้นมาสูงเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าบังกันดิเอาขึ้นสูงเออเอาเอาออกดิเอาออกก่อนดิร้อนผ้ามันร้อนอุ้ยเจ็บ
มือ โอ้ย มือมาจากไหน โอ้ย
มันเจ็บจริงๆมันนะโอ้โห
เฮ้ยนนสงสัยวะ
อุ้ย
โอ้ย
เอ้า
เขียวแล้วไอ้เจมส์เจมส์
เมื่อกี้มืออะไร
นั่นน่ะดิ
เขียว
เขียวอะพี่
อืม
โอ้ยชิบหายแล้วไง
โอ้ยแน่นมะ
แน่นมากพี่
เอ็งรัดเต็มที่เลยไม่เอ็งไม่ปานีเลยอะ
ใช่ครับ
เออดึงขึ้นมานิด
อุ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
งงเลย
เอาเอาออกเอาออก
อุ้ย
ทีนี้
โอ้ย
เพื่อเพื่อฟาร์มที่เราจะไม่อ่า เพื่อฟาร์มที่เราจะไม่ดึงดึงเกมให้มันให้มันช้ามากมายนนแกะให้พ่อทีนนแกะให้พ่อที เพื่อเราจะไม่ดึงเกมให้มันช้ามากมายนะครับเราจะมาเฉลยวิธีการที่มัน มันอะไรวะ
ที่เขาเล่นกันใช่ไหม
เออที่เขาเล่นกันเราจะมาเฉลยเลยว่าเขาเขาเล่นกันยังไงเขาแก้กันยังไงแล้วเดี๋ยวนนท์เล่นให้ดูเลยนะเจมส์เล่นให้ดูเลยนะ
อ่าครับ ครับ
วิธีเล่นเนี่ยเขาเอา เชือกพันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ไอตอนผูกผูกปกติผูกแน่นเลยตอนผูกปกติผูกผูกแน่นเลยนะแต่ว่าเชือกเนี่ยตอนที่พันขาเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลย ให้เราเอาเชือกเนี่ยไฟมาอย่างนี้ ผูกอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
จะไฟซ้ายหรือไฟฝาก็ได้พอไฟอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมอ่ะนนดึงนนดึง พอไฟเสร็จแล้วปุ๊บนะพอไฟเสร็จแล้วปุ๊บเอามือรองเลย
อ่าครับ
เอามือรองเลยครับแล้วก็ให้คนจะผูกให้เต็มที่เลยสุดแรงเองเลยนนท์ อ่ะโอ้ย
โอ้ยรีบเรือ
หนังกูทำหลุด เหมือนมึงแค้นกูด้วยอะอะไรก็ไม่รู้ เอาเน่นเอาเน่นอีกหน่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้ดึงดึงแบบ เออเออ เออเออโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบีบหนังเออนั่นเอาให้แน่นเลยเอาให้แน่นเลยเห็นไหม
อ่าโอเค
เออให้แน่นเลยเอาหูไม่ต้องผูกกระต่ายนะผูกข้างนี้เออได้แล้วได้แล้วนี่อย่างนี้นะครับพอผูกเสร็จเอ่อพอตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันแน่นแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะแน่นแล้วนนท์พอแล้วกูเจ็บ กูเจ็บจริง
<laughs>
เนี่ยพอพอมันแน่นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลาที่เขาเอาผ้าคลุมเสร็จแล้วอะมายากลเนี่ยจำตอนแรกได้ไหมที่เราเชือกบิดไว้อะ
อ่าครับ
ให้เราบิดมืออย่างนี้เว้ย
อ๋อ
พอเราบิดมือแล้วแม่งหลุดเลย
เออครับง่ายเลย
อ่ะนนท์สงสัยดิ
<laughs>
นี่พอพอบิดมือแล้วปุ๊บแม่งหลุดเลย
อ่าครับ
พอมันหลุดแล้วก็ โอ้ย เอ็งดึงผ้าข้าเอ็งตบบัวแป๊ดเอ็งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอเสร็จแล้วก็รีบใส่เข้าไปตรงนี้
อิสระเลย <laughs> อ๋อให้มันเนียนๆใช่ไหมพี่
เออมันอย่างนี้เลยพอเขาคลุมผ้าแล้วใช่ไหมเราก็บิดออกอย่างนี้
อ๋อแวบมือออก
บิดงงไหม
อ่าครับ
เจมงงไหม
ยังไม่ไม่ค่อยเห็นภาพอยู่ครับพี่โอเคนะครับ
อ่าไม่งงนะเนี่ย บิดบิดมือเพราะว่าตอนแรกเราบิดเราเราเราบิดข้างซ้ายไว้บิดนี้แล้วก็ออกมาแล้วก็ดึงผ้าเฮ้ยเอ็ง
อืมครับ อ๋อ ไปหยอกเล่นใช่ไหมพี่
เออมาหยอกเล่นมาอะไรพอเสร็จแล้วก็ปุ๊บเอ้ยกูยังเจ็บอยู่กูยังเหมือนเดิมกูยังไม่ออกเนี่ยหลักการมีอยู่แค่นี้แม่งโคตรง่ายเลย
อ๋อ มันสำคัญในตรงผูกตอนแรกใช่ไหมพี่
ตอนนี้แหละแค่ตอนเนี้ยตอนที่เราไฟเนี่ย
อ๋อครับ
ถ้าเราถนัดซ้ายถ้าเราถนัดซ้ายเราเอาขาฝาไว้ข้างนอกเอาเอาเชือกข้างฝามือเราเนี่ยนะไว้ข้างนอกแต่ถ้าเราถนัดถนัดฝาให้เอาเชือกข้างซ้ายเนี่ยไว้ข้างนอก
ครับ อ๋อ
อ่ะนนท์ลองเลยเองนนท์ถนัดฝาใช่ไหมเอาฝาไว้ในเอาซ้ายไว้นอกสลับกันเอามาเดี๋ยวผูกให้ อ่าซ้ายอยู่ไหนอยู่นอกนะ อ่ะโอเคอย่างนั้นเลย อ่ะอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ผูก
โอ้ปึ๊บเลย
อ่ะนี่สมมติสมมตินะว่ามัน แรงก็พอตอนนี้มันแน่นตอนนี้มันแน่นไหมนนท์
แน่น
แน่นมากใช่ไหมเองลองบิดมือ
อ่ะ
เห็นไหม
แวบเออ
พอเวลาเวลา เวลาคนคุมอยู่ก็แบบนี่อะไรทำให้ดูเราเออลอง
เห็น ต้องเนียนๆอ่า
เออต้องเนียนๆ เออดึงขึ้นมาช่วยกันเออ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 แล้วก็ใส่เข้าไป เออ
แล้วก็เปิดมาดู
เออ
แวบนะ
เฮ้ย
อุ้ยคนเนียน
เฮ้ย
<laughs> เบื่อชีพเลย
ยังแน่นเหมือนเดิมอืมเอามันเป็นยังไงวะทำมันเป็นได้ไงวะทำยังทำยังไงนะเอาดึงขึ้นมาคุมบ้าเยอะๆเลยเฮ้ย
ไหนลอง จำกัน
เฮ้ย
<laughs> เน่โอ้โหคนเนียน
เฮ้ยเออเออ เฮ้ย
<laughs> คนเนียน
ไอเจมเองมั้ง
เอาลองดูพี่
เองเจมเองมั้งเองมั้ง
โอเคครับ
มันมันเป็นการที่เล่นง่ายๆมากเลยอ่ะไอ้นนท์ผูกเจมไหม
ได้
พี่เจมส์ถนัดถนัดซ้ายถนัดขวา
ได้หมดเลยขวาซ้าย นี่ก็ได้
เออผูก ไฟยังไงนะเจมส์ขอดูใหม่ทีแรกไฟขาไงนะ เอาเออสายไว้นอกใช่ไหมอ่ะลองดิ เออ
เว็บ
แวบ
ปึ๊บ
เออ เอออ่ะแล้วเราเอาผ้าคลุมไอ้เดี๋ยวลองลองหมุนตัวเปล่าดิหมุนข้างไหน
หมุนข้างนี้ได้
เออเออได้ใช่ไหม
แล้วปึ๊บ
อ่า
โอเค
เฮ้ยไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียน
ซ้อมซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะ
สาวอันเนียนเอาลองคลุมผ้า ปึ๊บ
อุ้ยนนท์เอาดีๆหน่อยจับดีๆหน่อย แวบ
<laughs> ยังไงนะ
อุ้ยนนท์พี่แก้ไม่ออกเลยอ่ะ
โอ
อุ้ย้
ย ไอ้เชม แน่นแขนเขียวเลยคุมไหม
อุ้ย เนี่ยน้องคุมพี่ทีดิ
เออ
ใช่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
อ่ะลองคุมก่อน
เออคุมดิ
ลองคุมก่อน นี่นนท์ขาผิดรูปเนี่ยตรงเนี้ยใช่ปะ เนี่ยเห็นปะเนี่ยอุ้ย
โอ้ยยังแน่นอยู่เลยเจม
แล้วโอ้โหแน่นจัดดูดิ
โอ้โห
เมื่อกี้มีอะไรออกมา
อืม
หวยออกหวยแล้ว
เนี่ยเห็นปะ
โอ้โหแน่นมาก
กินไม่ออกเลย
แน่นมาก
ดู ดูแบบเจ็บเลยเจ็บมือเลยอะไรอ่ะลองบิดออกดิบิดออกยังไงนนบากล้องตัวนู้นปะ
เจ็บเจ็บมากพี่ บิดออกงี้ครับ
ไม่รู้น่าน่าน่าจะบัง
บิดบิดอย่างนี้เลยพี่แล้วก็มาอย่างนี้ฟับ
อ่ะ
ง่ายๆเลยครับ
ยังไงขออีกที
แต่ต้องใช้ขาช่วยเลยแบบถ้าความเนียนนะพี่
ใช่ไหม
ต้องหุบนิดนึงแล้วก็แบบให้มันเนียนๆหน่อยแล้วก็แบบปั๊บไปอย่างนี้เลยต้องให้ไวๆ
เหรอ อ่ะแล้วเราถ้าเราหุบขาเราบิดเราสามารถบิดออกได้ไหม
หุบขาบิดได้เลยพี่
ใช่ไหมแค่เบ็ดมือใช่ไหม
ใช่ครับมันอยู่ที่มือแบบปุ๊บปุ๊บเราต้องแบบไวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้แม่งโคตรง่าย เออโอ้ยเจมไว้เจมไว้
แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่นี่อ่ะอ่ะเนี่ยแน่นแล้วเนี่ยเนี่ยแน่นมากเลยดูมือดิ
เออใช่ คือปีเลยพี่
อืมอ่ะแล้วเราลองลองใหม่ดิเราออกดิเอาออกแล้วก็มาช่วย
ปุ๊บ ปุ๊บ
เออเอาเราออกมาช่วยเอามือออกมาทำอย่างอื่นก่อนดิเออ
อ๋อแบบปุ้ย ทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
เออเออแล้วเข้า
แล้วก็ฟึบ นี่ประมาณนี้เลย
โอ้แม่งไวอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
เราเอาออกดิเราแกะออกเราแกะเชือกโอ้โหโคตรไว
ฟึบ แล้วก็ฟึบอย่างนี้เลย
โอ้โห
มันอยู่ที่สัมพันธขาเลยแบบมันต้องช่วยอะไรกัน balance กันนะ
ที่พี่ที่พี่ทำได้ไม่ไหวเพราะขาพี่ไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ มันต้อง balance กันนะพี่มันต้องมือต้องมือ
เหรอเอาลองลองเอาออกอีกที
ออกดิฟึบ
โอ้ยไวจัด
แล้วเล่นเล่นอะไรกันแล้วก็ฟึบฟึบฟึบแล้วก็อย่างนี้เลย
เออเอาลองดูที่ไวสุดแค่ไหน
ฟึบฟึบฟึบ
อ่ะ โอ้ยผูกโคตรไว
ใช่ครับ
โคตรแน่น เอาจริงๆแล้วคลิปพวกอันเนี้ยเอ่อ ถ้ามายากลทุกชนิดเนี่ยต้องขึ้นว่ามายากลเนี่ยถ้าเราจับผิดเนี่ยมันต้องเจอจุดนะครับแล้วผมเองก็มานั่งจับผิดเชือกเนี่ยด้วยความอยากรู้จริงๆไอ้ห่าถ้ากูตกน้ำไปแล้วกูจะออกได้ปะวะสรุปถ้าพันหลายรอบไม่ออกไม่ได้จมตาย นี่ก็เลยแม่งพันรอบเดียวพอเรามานั่งสังเกตอ๋อมาเล่นกันอย่างนี้นี่เองสุดยอดเอาออกเอาออก ว้า
มันต้องใช้ความไวเลยพี่
เออแล้วเข้าก็เข้าไวออกออกไวด้วย สุดยอดเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจมส์แล้วก็นนท์ต้องขอตัวลากันก่อนสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
โคตร